สวัสดีครับวันนี้ก็ กับพัสกรที่ Channel yeah นี่เสียงเบาหน่อยนะครับ
ไม่ใช่
นี่เราจะมาเล่นเกมที่อยู่ด้านหน้าเลย
แต่รู้จักป้า
Naruto เย
เขาสามารถ้จากเซนทรัล
นะครับ
เขามีเรื่อง
โอเค
น้องชายมีเป็นประโยคว่า
วันนี้เราก็จะมาเล่น Naruto เย่ part แรกของเกม Naruto นะครับโอเคเราจะมาเล่นกัน
ผมชื่อบาบาเรีย
เราก็รอ
มันเป็นชื่อจริงนะ
โมบิซีน
ชื่อเดิมผมคือ
ไปเอ้าทำไมกูไปช้าทีมเรามีเดระ
แล้วจู่ๆแม่ผม
ชิกามารุ
เขา
อุซุบกิ Naruto
ตอนที่สอง
ชิกามารุ
อารมณ์เสียป้าก็ตีตัว
โหเจอไม่อยากเจอ
อย่างที่ผมบอกมันซับซ้อน
เจี๊ยบไปแจกเลยครับ ผมจะกลายเป็นหนึ่งคนนะ โอเค วันจะมีต่อ part อยู่นะครับ อีกหลาย part
ผม
อะไรเหรอตีเหรออะไรเหรอ ยังไม่พอแล้ว
ไม่
สูงจ้า
น้องชายเป็น น้องชาย เราไม่เคย
ถ้าผมตายหนึ่งนะครับโอเค เออ2 2 1 0ไป ใช้ยังไงพลัง เราจะใช้โอกาส โอเคกูขาดไป อ๋อ
มันไม่ง่ายแต่ว่า
ตีบอตีบอ ตีบอ ไฟชาโดฟิต ไฟชาโดฟิต ไฟชาโดฟิตตีแดง โอ้ยหลบได้แล้วเว้ย คลิปไหมครับ ไม่ครับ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 
ต้องตี
โอเคผมขาด7โหดไหมอ่ะ แหละ โอ้โชคดีกูยังตัดไอ้เหี้ย
ผมไม่ถูก
จำไว้
อะไรขึ้น
เราเลเวล3แล้วนะครับ3 นาทีพอดี เราจะประมาณ7 นาทีหรือไม่ก็ประมาณ อื่นนะครับ ดาวกระจายรู้จัก วิ่งขึ้นวิ่งขึ้น ก็ตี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 บวกเร็วรีบตีรีบตีรีบตี ไม่ต้องกลัว โอ้มินาโตะใช่ไหมมีมินาโตะ เป็นใครกูมึงเป็นมินาโตะ ตีกับกูไหมตีกับกูไหมแล้วก็ ตีกับกูไหม กูแพ้มึงมาก จันทำไม มึงฆ่ากู จะต้องฆ่ามึงสักวัน วิ่ง โอ้ชิคาบุรุตาย ตัวหนึ่งตายดีไม่กล้าไปเลย ฮาราฮิฮาราฮิมาคามารุวับหลบแบบดิจิตอล ยา จวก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  โมเซียน ดิดินิมอล เห็นไหมผมฉัน ใช้ของพลัง ใช้ทำไปตัดคนแรก ถ้า โอ้ วาย ฮะวัด 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไอสัตว์ไม่ได้ใช้ตัดใจจักเลย หาไฟชาโนฟิตหาไฟชาโนฟิต ฟากินเชดทูเดย์ กูจะฆ่าไม่ตายกูหน่อย ศูนย์วงจา อันที่ดีมอง โอเคไปต่อ เห็นไหมผมโหดเกมนี้ผมโหดผมว่า Naruto ไม่ใช่ครับ triple kill ผมไม่อยากสู้ โอเคก็ดี ไอ้สัตว์จะใช้ไม่ได้เหรอครับ ไป ไป ว่าเหี้ย อะไรชาโดฟิต อะไรชาโดฟิต อะไร กูต้องขึ้นกูต้องขึ้นแบบนี้กูต้องขึ้น จับจับ ยา ดู จากการถอนคน ใจเย็นอีดำ มันนี่เป็นแบบนี้เหรอ โอ้โหเราทำไปดูไม่ค่อยผลหรอก วับ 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 ไปจะ ไปชาโดฟิต ไปฟิตทูเดย์ What the hell? No. เดี๋ยวทีแล้วก็จะมาต่อวัดหน้ากันนะครับ บ๊ายบาย ชอบกดไลค์ถ้าชอบมากๆกด subscribe